สวัสดีครับ วันนี้นั่งเล่าเรื่องเสนอเรื่อง 10 ภาพติดวิญญาณที่โด่งดังในโซเชียลนะครับ ภาพติดวิญญาณมักมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้เสมอ บางทีก็เกิดจากการตกแต่งภาพ บางทีก็เกิดจากแสงและเงาที่ตกกระทบลงมานะครับ จนถึงให้เกิดคำอธิบายคล้ายๆกับวิญญาณ บางทีก็มีแนวโน้มมีจินตนาการไปเรื่อยนะครับเรื่อยเปื่อย ผมเองก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าภาพไหนเป็นภาพจริงหรือเป็นภาพปลอมนะครับ พวกเราลองมาดูภาพติดวิญญาณเหล่านี้นะครับ และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ 1. ใครอยู่ในกลุ่มเพื่อน 2. ใครกำลังจับแขนฉันอยู่ 3. ไม่ได้รับเชิญ 4. มือใคร 5. ใครว่าผีกลัวแดด 6. ใบหน้าชายปริศนา 7. เธอคือใคร 8. ดูเหมือนว่าเคยเป็นข่าวในประเทศไทยมาแล้ว 9. ใบหน้าใครหลังต้นไม้ ครับผมเห็นแล้วนะครับ10ภาพวิญญาณติดถ่ายติดวิญญาณนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับวิญญาณที่ยังห่วง
ถ้าชอบกดติดไลค์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ